จะเป็นเลี้ยงผาอยู่แล้ว
ขาแรกไปก่อน
ถูกแล้ว <laughs> ได้กินแล้ว ตามสั่งครับตามสั่ง กรอบๆนะ
เอา
ต้มยำกุ้งนะครับนี่
สุดยอดของที่จำเป็น
ของที่จำเป็นครับ
ว้ายมีคน แอบไปนอนวะ
กินดีอยู่ดีนะ อืม มีขนมปังนะมากินขนมปัง
เลยขอบคุณครับผม
ตอนตีห้าเนื้อก็ฝนตก น้ำค้าง แกยังมันยังไม่มีน้ำเลยเนี่ย
ไม่มันมันมันไอ้นี่ไงพี่
อ๋อมันมีเบียร์
ใช่มัน มันกินน้ำ
มันกินกับเบียร์แหละ
ไม่แซ่บอ่ะ
มันไม่แซ่บ
ประตูกาลเวลากัน เดี๋ยวเราจะต้องไป drop เป้
แบกคิว ตรงนี้ได้ไหม จะมา drop เป้เพื่อไปยอดกัน กำลังเดินทางไปสู่ ประตูกาลเวลาค่ะทุกคน พี่เขาบอกว่ามันสวยมันจะมีขอนไม้เป็นรากไม้ขดๆสวยๆเราจะไปดูกันว่ามันสวยจริงไหมแต่ทางไปก็คือ รก เราจะพักเป้ตรงจุด drop น้ำที่เรามาเอาน้ำกันเมื่อวานใช่ไหมแล้วเราก็จะเดินต่อขึ้นไปหนึ่งกิโลแล้วก็เดินลงมาอีกหนึ่งกิโลค่ะเป็นสองกิโลสำหรับวันนี้นะคะอุปกรณ์ที่เอาไปก็จะมีขนมน้ำเป้ daypack เออ เริ่มรกแล้วนะ อุ้ยอุ้ย โอ้ จะเป็นเลี้ยงผาอยู่แล้ว
อ่ะขาแรกไปก่อน
เล่นเดี๋ยวแตก เก็บไปสองตรึงตรึง
กี่กิโล
ตอนนี้แปดร้อยเมตร
อืม
ความสูงอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบหก เมตร จากระดับน้ำทะเล เอาละค่ะทุกคนตอนนี้พลอยก็เดินลงมาจนถึงจุดสุดท้ายแล้วที่เราจะกลับบ้านนะ คือผ่านชั้นน้ำตกผ่านป่าร้อนป่าเย็นป่าดึกดำบรรพ์ผ่านทุกอย่างมาแล้วนะคะ วันนี้ก็ใช้เวลาไปทั้งหมดสามชั่วโมง นะคะ วันนี้สามชั่วโมงกับอีกเจ็ดกิโลนะคะ ขึ้นลงถึงยอดเขาหลวง ก็ประทับใจแล้วก็ภูมิใจตัวเองมากๆเลย เก่ง เก่ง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 เดินมาขึ้นลงไม่คิดเลยว่ามันขึ้นจะถึงยอดนะ เพราะว่าชันมาก และแล้ววันนี้เราก็เดินมาถึงจุดกลับบ้านจุดได้กินน้ำแดงของเรา โอเคค่ะหวังว่าทุกคนจะได้ดูคลิปนี้จนจบ แล้วก็มีความสุขกับการมี passion ในการออกไปเดินป่านะคะ หวังว่าทุกคน จะช่วยการรักษาป่าไม้แล้วก็เที่ยวอย่างนี้ไปด้วยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน จอมยุทธเดนนี่
อะไรของน้อง
รับ